Like, สบายดีพ่อแม่พี่น้องลูกปะว่าถูกฐานเนาะเอาเงินนี้ก็มาพบกับส่องบอกก็ปี่เนาะพี่น้องเนาะก็ปี่กับน้องไม้เงินน้องไม้จีพาพี่น้องไปหลอกนี่น้องอลิซสบายดีแล้วน้องอลิซกันอลิซสบายดีเลยนะจะได้ดีมาหน่อยว่านะไปพาไปหลอกบุญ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 ยังเกาะไปลุงเด้สบายดีป่าลุงเล้วสบายดีป่าลุงป้า ไอลุงคืองามแท้ยีมีมีจะไปนำมามอานะไปบปจักหงาทั้งคนทั้งมาบ้านไปนั่นในให้น่องอลิเดยมาสบายดีป่าลุงเด็วสบายดีป่าลุงลิลิลลิดิลิลอลิลิลลอลิ้ิล ผุกพัดมีตลได้ลุบอลเต็มแถวมันนี่ไเืองมึงงาลำเล่ยงพี่น้องงานลเลยงแล้วแม่น่ะพัดบันยงต้นนี่นะทุกอรีมเข้า้นมือเนาะมือแรงพี่น้องเองเดออ้อะเลยนะองสมยเลยเาสูบเอาม กินลรถไงลุงพระละโอ้ยเลาะหล่อมึงรันคขาเขาไลยินป่นเนาะวงมาลำเรื่องมาตั้งเดี๋ยวพอนาดวงมาลำเรื่องตั้งเลยพี่น้องอะไรพวกนบุญบุญบุญนี่อย่างโอ้ยคงคอยจีกันย่างกระย่างมันปลามันปลาหลดมันย่างมันจะคลองมันชิเป็นอย่างเนี่ยพวกมาซุูนี่มันเห็น บ่มันเห็นมาชุกใหญ่ก็ไปเลยไปเบิ่งหลันค้าไปเบิ่งเขาตั้งตั้งมาลับเลี่ยงพี่น้องเลยบุญบุญบุญแจกเขานำมาเพื่อสิญยางฮอดไปแต่ละคนอู้เห็นแต่ผมผมผมอิลินไปคนหลายๆนี่บ่ยากเลียบบึงผมมันหลดขนาดนี้นะ อันนี้หนก่อนอันลูกเต่าผลกระเบีบแต่อยากได้สุดโกโกวาพี่น้องโกาบะโกโกวาระเบรเบอรอะไรกัแถวนี้ต้ดี้งนยนี้น่จมีกระเป๋าพ่อมีกระเป๋าพ่อิ้เสียบ่อน่ะนะฮะลอย ไปไปทางไหนส่อถ vale. vale ้ามาได้อ so, ืมว huh? yeah. um ันหน้าเลรอจนเมื่อยในด้านนี่เนาะมีมีมีอย่างอืมปาดมีร้านหมักฟุ้งร้านขายของเล่นทางนี้พีวีวีวีไปทางพี่ก่อนบอกเปร้านขายเสื้อผ้าก่อน เนี่ยทางผีมันมีทางผูน้ำแดนนี่ปอนจัดงานเขาเจ้าพี่น้องปัดมีสามเต้นเรียนกันหลายใจเลยฮะไครจักโอ้ยพี่น้องร้ายขนาดสุดนะไม่ใจ่เสือผ่าต้องามงามนี่ ลูกน hmm. <S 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 ้อยเสีอบหลายทางนี่อืมด้านของเล่ินมาสันอืมมีแต่จุดอันนั้นป้าจับยังกับมีแต่อยากได้อล้วลุงก่อนดิงามบอแบบสาวซื้อมาให้น่ะจับเล่นกั๊อันนี้นะเคยมีแหละน่ะแบบสาวซื้อมาไห่น่ะเออ บรรยากาศรอบๆแล้วพี่น้องนะลงมอรมเรีงกำลังตั้งมาต้องย่างไปนําไป้อยไป้อยพาไปเบ่ง้องห่านมอําเรื่องพี่น้องเอ้ยปาดโกโกวาโกโกวาอใไม่จองเสือกันเฮียนั่งอันนี้นะข้างร้านไก่เอ็งตงไม้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่นะแอบจะได้นั่นได้นี่จังตองไม้ชิสอยังไหนได้จับมือได้พี่น้องเอ้ย โกโกวาอีกเลยทั้งนี้มีแต่ชุดโกโกวาไม่จะพักกันเลือกเสืออจจะเอ้ยโอ้โหทั้งนี้เราไม่ยังแอบแต่ไม่ใหญ่ด้วยทางนี้นะน้องวันนห้านี่แอบแต่ไม่ใหญ่พักันเลือกสุดซบใส่หรอนะลองเหมืองกับไรบอนอะ lin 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 nói giang ruột. Mình ăn, mình nó bồi thả. Mình bỏ xài cả mình bồi nhang. lụt ừ, lụ, thằng này, lụt. Bạn ทางนี้ยอเต้นมาเลือกสุดไปมากกัะนี่ยอเต้นไปนหน่ออันนี้เนาะยอเต้นไปทางมอลำอมเลยทางนี้ฟาห์หนปุ๋ยาทางไหนยอเต้นไปทางมอลำอเลยทางน่ะมอลำเลื่องพี่น้องเอ้ยเขากำลังตั้งวงตั้งวงมอลำเลื่อง ทางผูกวาดเขาย่อเต้นไปทางผูปวัดนี่นะล้านทั้งพี่กับมีเด้อนี่นะล้าทั้งพี่กับมี่จะซุนงามๆวันนี้บ่นเฮกิวเฮกกินพี่น้องเอิร์ดยังกระเตากะที่อ่ะ่ทนี่สิโลทั้งคนทั้งนี่อุ้ยแล้วจริงเอิร์ดเอามันแบบเมื่อนี่มันอยู่ของกินนี่แหละมันจะบ่นเฮกิวเฮกกินนี่แหละบรรยากาศนี่นนี่เขาจะทังหมกบุ่งนี่น oh ี่เนาะ อีล so ิเน bueno> um> uh hm, exactly ี่ยอีลิสเอลบอกันนี้ยบ้องสุดทั้งผีทั้งผีตี่ราคาโหลดสบายเลยทั้งาหล่อๆพี่น้องเลยอ้จสูตสูตรสงคการให้พวกเล็กน้อยซา้าพันกีบกอให้อีลิอีลิสงามด้วยเนี่ยพูดสุดแมน อ่ะทนงี่ส่งไล่ๆนี่นะเส้อหาพันกีบหนึ่งอือเมนชาเลรนชุ่งก้านคักได้นี่แพ้อ่อนๆนี่อือนี่แต่ละข้าวถึกเลยครับในวงเสือเลยอเฮ้เขาก็ขายแต่เก่าอยู่แล้วไช่คนทองหรือบะทองซบเบิ่งได้อยู่บานนี่อ้มทอ ลิ้นยิ้มยิ้มยิ้มต้นตัวตีมันใหญ่ตัวใส่ร้านองไม้ก็อยากได้ส่งพี่น้องเลยฮะปัดในสายจักพันสิบพันกี่ไอ้ลุงเชียร์เอาบ่อสื่อไอ้กงควันวันเกิดซามันบาแพงพี่น้องเลยในสายเชียรเอาตัวใด้นองไม้สื่อไฮร้านมึงเนี้ยแต่สมัยนี่ปัดผู้แม่กับบ่ห้องได้พี่น้องเลย ห้องห้องฮะแต่ผูราซาเฮาล้านเพิ่นกะอ่าแล้วแต่งามร้อยอยากได้ตัวใดอืมบัตรหอดวันเกิดไราจะท้ามเด้อคะแนนนี่นะเด้อเอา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 ก่อนบ้นเกิดน้อยสิ่งที่เงี้ยก็ถือแท้ตัวละสิบห้าพันป้าเสือเสือเหยื่อธรรมดาจะสิบพันอืม ถือเลีเพราะกันเลือกเพื่อจีบไปร้านหนึ่งสุูใส่สิบไปเลยแล้วกุนคุ้มเหมือนนี้พี่น้องเลยทางร้านก็อยากได้ส่งเขาชงโตเผื่อสเปนในโต้นหนึ่งนี่อ๋อวเกิดเป็นอยากได้ของคนวันเกิดเพื่อซีเลือกได้พี่น้องเลย สี 40, 40, 60, 70, 40, ่สิบาสิเจบพันี่7 0พี 70, พี่น้องทางนี้บอกพออ่ออนแนบอกพ่อลินแน,นลูกเจ้าเ่อลูกเจ้าลูกเจ้าเด้อเรื่องของลูกเด้ออันนี้ลูกเรื่องของแม่นะ่ะซเด้อแม้ายตเลือเคินอรนปาเลอื่องจนหมักสด้เดอร์เปิดพี่น้องเอ้ย ปาดพากันได้เต็มเลยน้องอลิซได้ได้ลายแท้ปาดน้องอลิซกับพ่อน้องอลิซบ่แม่นของน้องอลิซได้ของแม่น้องอลิซกับของแม่น้องอลิซพี่น้องเอ้ยปาดผู้ทั้งผู้วงมาล้ําเรื่องเลยได้เปิดเลยได้พี่น้องเอ้ยนั่นนั่นทางหลานพัะรุ่นได้ไปไปโอ้ ลม้ลมลม้มพ้นชิบตุตกห้ามมอลมัเรื่องโบพี่น้องมือแรงนี่ได้เรียบร้อยส่งไอ้ลุงเอาละเอาเลยนี่เออปั้นชิพากันไปเล่นหมักสลัดเด้อรอ์สันวงหมักสลัดเดอร์กระเปิดเรียบร้อยพี่น้องเงอริมได้น้องมาทางขางได้เลยโอ้ยน้องมันบล่ยเลี้ยงหอดบนนอกกันริมกัน ดีอร่อยวงมาลบเลียงเขาไปตั้งไอ้วงมาลำเรื่องแต่งนะทั้งคู่ตั้งเลยเด้อพี่น้องมาลำเรื่องพัชมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ที่บ้านน่าดูเมืองสองคอนละบ้านอีกสองคอนแข่งจังหวัดนครศรีธรรมราชทางนี้กับ่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้อกัสิดเมื่อฮะกล้นละหัวน้ำเบาก็ปีเลยเนาะพี่น้องเนาะคิมนี่กัสิเดก็ให้เบาก็ปีตัวให่เบาก็ปีกกล่นะหัวก่อนคิมนี่กัสิเดก็เจ้าเพียงท่นนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้หายบ้าหายพะยบ้าขายบัตรเงินบ้านี่พะย่สาขายบัตรเงินกับยังในกระสอบน่ะข้างหลังน่ะ ะเในเตาเป็น12กับมีพ่อพี่ใหญ่ซะอีกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับน้องไม้กับเจ้าเจ้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจน้องไม้กระบวก็ปเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ